ว่า
หรือไม่ก็น่าจะเป็นไอ้มิล่านะมิล่าน่าจะพอเป็นไปได้ถ้าเกิดจะผู้หญิงจะตั้งเป็นจีนนั้นน่าจะพอเป็นไปได้เว้ย
support ไม่เข้า support ไม่ออกของช่วยเหลือว่ะเป็นไงโคตรปะล่ะ ฮะแจ็ค เอเค
โหด
แจ็คกูเปิดพิมพ์แล้วว่ะ
แค่จิ้มไม่อีก
อืม
ไอ้นะ อุ้ยต่อยว้าว
support แม่ง
กู
support กูนี่ออกไปแนวหน้าเลยเฮ้ย
เป็นซัพพอร์ตมึงบอกกันไปดีๆดิ
อ้าวเฮ้ยแม่งเลย
บูมโดน
โอ้โหยเนาะกูโดนจังเลยเนาะ แวนไปไหนเฮ้ยแวน
ไอโอไอโอไอโอ
เฮ้ยไม่โดน มาเคารพศพมาเคารพศพเอ้ยศพหายไปแล้ววะเฮ้ย
มันเกิดแล้วไอ้เหี้ย
แม่ง เกิดอย่างไวเลย กูโดนอีกแกโอ้โหโดนทุกทีเลย
อืมอืมไวโอโดน
เฮ้ยปลาหมึกเอ้ยไม่ใช่แพนด้ากูเข้าแล้วเฮ้ย บนโดนแล้วเฮ้ยบนโดนแล้วเฮ้ย แตกไหมไม่แตกเลยเฮ้ย
กูเอาจริงไหมกูไม่ได้กลัวนะกูลอยค้างคาวแม่งแม่งปล่อยทุก skill ออกก่อนอะแม่งกูตายแน่
ไอ้พ่นไอ้ตัวปล่อยความรักเนี่ย
ๆเออถ้าเกิดไอตัวแม่งปล่อย skill สามนะมึงคือแบบมึงร่วงอะบอกเลย
เจ็บจริงคิวสามเจ็บจริง ไอ้เหี้ย support กูนี่แบบเล่นแบบแทงกูเล่นแบบถึกเลย เฮ้ยแกตายแล้วเฮ้ยเอาให้มันเออนั่นแหละแวน
เออเอามัน
ดี
เอาไปเลยหนึ่งอุ้ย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  ไอโอแม่งจะเอากู เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
อุ้ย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 โอ้ยยิงกู
ที่เธอเดินเข้ามา จากนั้นชิมิชิมิ
คิดถึงนะครับมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอ เอาให้ป้อมตีกูเออตาย
ว่า
แม่งสตันกูแล้วก็โดนป้อมตีรัวๆเลยกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไปแลกกับ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
กูไม่คิดว่าจะโดนสตัน
สามนิ้วโป้งเอาไปเลย ที่เธอเดินเข้า อุ้ย หวยเยอะๆว่ะ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งเอาไปเลยสองนิ้วโป้ง
มานะมีตัวมาเสริมนะระวังไว้ด้วย มีตัวมาเสริม บอกว่ามีตัวมาเสริม แวนกูตายแล้ว
เอาไปเลย ที่เธอเดินเข้ามาตักว่าฉันน่ารักชิมิชิมิเฮ
เฮ้เฮ้เพียงนะ เฮ้
ไม่ก็มันเป็นไอ้นี่ไงมึงได้ดูผู้ชายที่แบบมันร้องมาละ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งเอาไปเลยสองนิ้วโป้งเอาไปเลย อือหือ <laughs> ไอตัวคุมมึงง่ายไปแล้วนะ ตัวคุมมึงง่ายไปแล้วนะ ทีเนี้ยมึงจะไปไหนอีก อุ้ย บูโอ้ยขี้หนุ่ย ซับมึงอะไม่ได้ช่วยเลยนะเว้ยกูให้มึงเอาแก๊กมาก็เล่นได้แล้ว
เฮ้ยตอนแรกมันก็ตีเบาอย่างเงี้ยแหละแหม
มันไม่ได้ตีแรงเลยเว้ย ตัวไอ้ขี้เนี่ยไม่ได้ช่วยเขี้ยเลยเลย
เออเดี๋ยวก็รู้ว่าท้ายๆเกม
โอ้มันจะถึงท้ายเกมว่าถ้าไอ้ฝั่งนู้นแม่งจบก็คือจบเลยนะ มึงจะได้เล่น
ถึง ถึงเชื่อกูถึง เฮ้ยเฮ้ยแรดแรดอย่าเพิ่งห้าว
แต่จะเงาเหี้ยมันจะตั้งแล้ว
ก็มันหนีได้ไง
มันหนีไม่ได้ถ้าเกิดมันมีตัวแก๊ก ไอ้เหี้ย ถ้าเกิดมึงเอาแก๊กมาแล้วแก๊กดึงอะมันหนีไม่ได้หรอก
ยังไงมันก็หนีได้อยู่ดี
ตัวนี้ไม่ เหี้ยต้นเกมอะ ที่จริงนะมึงต้องเอาตัวที่แบบว่าเล่นต้นเกมมาแบบว่าจบได้ไวเว้ย แล้วคือแบบว่ามึงจะ
เฮ้ย เฮ้ยแม่งฟันกูรัวๆเลยสัตว์
เอาไป ก็ใช่ไงมันก็ฟาดมึงอยู่ดิมันจะปล่อยให้มึงรอดทำเหี้ยอะไร
เอาเลย ไม่โดน
อะไรเหี้ยอะไรไอ้ก็โดนดิ
ทำไมวันนี้แจ็คกูแม่งไม่ได้เคารพศพเลยแจ็คกูนั่นเนี่ย
มึงดูดิตัวไหนไอ้เหี้ย ถ้ามึงอะถ้าเกิดมึงเอาแก๊กมาแล้วมึงพูดมันนะฆ่าได้ง่ายๆเลยไอ้เหี้ยแก๊กไม่ได้
แล้ว แล้วมึงคิดว่ากลัวแก๊กมาลืมโดนนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันไม่ได้ไปแบบไอ้นี่มันไม่ได้ step เก่งเยอะเยอะเว้ยยังไงไงก็ฆ่ามันได้ถ้าเกิดมึงเอามา มึงเอาตัวอะไรมาไม่เหี้ย stun ก็ stun ไม่ได้
เฮ้ย อย่าดูถูกตัว
กูไม่เห็นยัง
อย่าดูถูกดิ
กิวเลยเหี้ยตัว
อย่าดูถูกตัวให้กูเล่นดิ
ไอ้เหี้ยก็ตัวมึงกูไม่เห็นมีตัว stun กูไม่เห็นจะมี skill stun เลย
มี skill ควบคุม
ถ้ามี skill stun
มี skill ควบคุมแต่กูกดไม่โดน
ได้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว เฮ้ยป้อมกูป้อมกู
นั่นแหละ
โอ้ยที่ตอนกูบอกไอ้แจ็คหายเพื่อนกูหายสัตว์เลย
ไปทำไมเอาไปให้ตายลี่เหี้ยไม่มีตัวที่เขาเองนะ
เอาแจ็คกูตายแล้ว ปลาโดนแล้วเฮ้ยปลาโดนแล้วเฮ้ย
มันจะเล่นได้ดีกว่านี้เว้ยถ้าก็มึงเอาแก๊กมาบอกเลยให้หยิบแก๊กมา เพราะว่าฝั่งเราแม่งไม่มีตัวถึกเลยมึงดูดิ
เน้น damage ไง
เหี้ยมีตัวบาง
เน้น damage เน้น damage
เดน damage เพราะไงตัวยี่เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันเก็บมึงได้ดีเลยเน้น damage อะ ตัวบางๆมันชอบ
เน้น เน้น damage เน้น
ฝั่งหัว
damage เน้น damage
ฝั่งหัวตัวบางมันชอบเลยไอ้เหี้ยดูดิ ไม่งั้นมันคงไม่เก็บมึงขนาดนี้หรอก เหี้ยแล้วฝั่งนู้นมันก็มีตัว damage กันทั้งนั้นเลยนะ เอาตัวไหนมาไม่เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตัวเหี้ย
อย่าไปว่าเขา นอนเขาก็มีพลัง
ไม่ กูไม่ได้ว่าเข้ากูว่ามึงเอง
เฮ้ย ใจร้ายเกิน
มึงดูดิตัวอื่นแม่งยังมีประโยชน์กับตัวมึงเลย
ใจร้ายเกิน
ตัวมึงเอามาเงิน เข้าไม่มีเหี้ยอะไรดำ
อย่าใจร้ายกันนอน
แนะนำนะที่หยิบมาไอตัวเหี้ยเนี่ย
อย่าใจร้ายกันนอน
เรียบร้อยโดนแล้วหนึ่ง
อย่าใจร้ายกันนอน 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 นี่ตายแล้วตายตาย นั่นแหละแพนด้าเข้านั่นแหละเออแพนด้าดี
เห็นไหม เว้นมึงทำแล้วเข้าไปได้นะไอ้เหี้ย
เฮ้ย damage กูช่วยอยู่ช่วยรับเต็มๆเลย damage เนี่ยแม่ง
โอ้
ตายห้าละ
ช่วย อะไรเมื่อกี้เนี้ยช่วยเหี้ยอะไรไม่ได้กูไม่เห็นมึงช่วยอะไรเลย
เพื่อนฟาร์มกูทำอะไรวะเฮ้ย เอ้า ฟาร์มกูมันไปอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยฟาร์มมีคนหนึ่งมันฟาร์มบอกว่าวะหรือไม่ฟาร์ม ฮะแจ็ค
หืม
อีกคนมันได้ฟาร์มแบบวะที่เขาฟาร์มมันเหมือนกูอะ
ก็มึงหยิบปลามาไอ้เหี้ย มึงดูเนี่ยตัวมึงหยิบอะไรมา
คือเพื่อนกูอีกคนอะฟาร์มไหม
ปลาไงก็มันหยิบปลามาแต่มึงอะหยิบปลามาทำไม
กูหยิบมาเพื่อกูจะใช้ไงยังไงล่ะ ลงหัวกูเหรอไอ้เหี้ยกูตายกูตายกูตาย กูโดนลุมสกรรมไม่แห้ง
กูปล่อยมึงตายกูบอกเลยกูไม่ปล่อยมึงรอดหรอกไอ้เหี้ย
โหเพื่อนกูไม่มีใครรักกูเลยว่ะ
<laughs> อุ๊ย
เรียบร้อยแล้วตายตายไหมตายไหมเรียบร้อย
ตายแล้วไอ้เหี้ยมึงดูป้าฝั่งหนูดิสัตว์แล้วมึงดูสภาพดิ ไอ้เหี้ยตัวบางนั้นเลยเอาที่ไหนไปสู้เขา
เฮ้ย
ยิ่งตัวมึงนะไอ้ที่ยิ่งภาระเลยนะมึงดูนะ
วิ่งไม่โดน
ไอ้ซับ พอฝั่งหนูแม่งยังดีกว่าเลย เล่นซับก็เสือกไม่ออกซับด้วยนะโอ้
กะกูโก้อะ
ไม่ถ้ามึงออกซับอะเออมันยังพอช่วยทีมเว้ย อันนี้โอ้ออกของ เล่นก็ไปแจกเขาอีก ตัวก็เสือกบางกว่าเขาอีกโอ้โหไอ้ขี้
นอนนอนนอนผอมบาง
เอาจริงไหมเอาจริงป่ะไอ้ฟังหนูอะแม่งยังดีกว่าตัวฟังนี้เลย
นอนผอมบาง
จริงไอ้ตัวที่มันขี่บนหัวที่มันทำอะไรที่ damage มันเบาๆนะมันยังดีกว่ามึงเลย มึงแม่ง damage ก็ไม่มี
นอนบอบบางอย่าว่านอน
บ่บางเหี้ย กากอะไรที่เนี่ยเอามาทำไมไม่รู้ตัวซับเนี่ย ไอ้ตัวเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเลยนะเว้ยมึงไม่ต้องควรหยิบด้วยอันที่จริงอะ
นอนบอบบางอย่าว่านอน
ตัวแม่งมีเป็นร้อยไหม มึงหยิบตัวนี้มา
นี่แหละตัวมันเป็นร้อยแต่กูเล่นตัวนี้แหละ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่มึงดูนะไอ้ตัวเนี้ยมันยืนช่วยเอาจริงไหม ไอ้ตัวฝั่งหนูอะพอเวลามันครอบหัวใช่ไหมไอ้ตัวนั้นมันจะมี damage กูเว้ยคือ damage มันจะแรงขึ้น แต่ตัวมึงอะ ขึ้นใครก็ขึ้นไม่ได้ช่วยใครก็ช่วยไม่ได้อี stun เนี่ย stun ไม่ได้เลย
สตันอะสตันโดนแต่พอตอนโดนนะไม่มีใครอยู่แค่นั้นนะ
กูถามหน่อย stun โดนแล้วมึงเคยเดินกับเพื่อนไหม
เนี่ยว่าแกตอนกูเดินไปช่วยเพื่อนนะกูแบบว่าไปแทนเพื่อนเต็มๆเลยตายแทนเพื่อนเนี่ย
ฮะ
ซาบซึ้งกูไปซะ
ไม่ ไม่มึงเคยเดินไปกับเพื่อนไหมมึงต้องดูเพื่อนด้วยมึงเล่น sup อะ เล่น sup มึงต้องดูเพื่อนมึงต้องเดินไปกับเพื่อนไม่ใช่
เคยกูเคยเดินมากับเพื่อนกูเดินอยู่แล้วแหละกับเพื่อนอะ
กับเพื่อน กูเคยเดินไปกับเพื่อนแล้วแทบไม่เห็นมึงเดินไปกับเพื่อนเลยไอ้เหี้ย กูแทบจะเห็นมึงไปอยู่คนเดียว
5 ทุ่ม 7 นาทีแล้วตา เฮ้ยไม่โดน
เหี้ย ร่างมันกูแต่ละตัวดิเหี้ยตัวแรงๆนะเลยนะ ยิ่งอย่างนั้นขี้หัวนะไอ้สัตว์ damage แม่งแรงคูณสองเข้าไปอีก ไม่เหมือนมึงไอ้เหี้ย ได้เลย
โอ้โหยดันไปทำไมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอา
กูน่ามันนะตอนที่กูต้องการให้มึง stun โดนมึงเคย stun โดนไหมไอ้เหี้ย
โดน
ไอ้ตอน stun โดน
มาแล้วในป่าเรา
ปล่อยไปเถอะไอ้เหี้ย
มันจะเอากูเนี่ยดิ
แล้วปล่อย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  น่ะ มันขี้มันยังรอดได้เลยเหี้ยไม่เหมือนมึง
เน็ตกูไปแล้วเน็ตกู เน็ตข้าพเจ้าโอ้โห คิดถึงนะครับแต่ไม่ต้องการให้กลับมา
เน็ตจะแรงมึงนะไอ้เหี้ย damage ก็แทบไม่ได้ช่วย
ช่วยโอ้ยอย่าดูถูกน้อนดิ
มึงดูดิมึงดู damage ของมึง ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอากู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 
ไอ้ มึงดู นุ้ย มึงดูนะไอ้ตัวที่ออกตะถึกอะ damage แม่งยังมากกว่ามึงเลย เกาะแม่งยังเยอะกว่ามึงเลยมึงแม่ง damage น้อยกว่ามันแบบครึ่งนึงอะ มึงควรภูมิใจไหมไอ้เหี้ย
ควรภูมิใจในตัวกู มึงคือเพื่อนกูเนี่ยเพื่อนรักเลยนะเนี่ย
ตัวอื่นแม่งยังดีกับตัวมึงเยอะเลย
มึงเป็นเพื่อนรักกูเลยนะมึงต้องภูมิใจตัวเพื่อนรักมึงดิ
ตัวมึงแม่งภาระไอ้เหี้ย
I want to fly away and be the wind's best
ไอ้เหี้ย มึงป้อมยังตีคลิปแทบไม่อยู่เลยนะไอ้สัตว์อะ คลิปยังแทบจะตี
เฮ้ย
พวกเลย
มันตีได้
มึงดูเลือดมึงดิ
อ้าว
คลิป
จบแล้ว
ตีเลือดมึงลดทุบ
เพื่อนรีบร้อนเลยเฮีย แจ็คกูยัง
มันก็ต้องรีบ
ไม่ได้เคารพศพ
อยู่นะ แยกต่ออยู่นะ
แจ็ค
เหี้ยไอ้นุ้ย
แจ็คกูยังไม่เคารพศพเลยไอ้เหี้ย
กูถามนะมึงได้ค่า skill ไหมมึงดูดิ มึงมี skill ไหมที่ได้ค่าเนี่ย
นี่ไงกูแจ้งให้เขาสู้พวกเราส่ง